ตามมาเลย ภารกิจในวันนี้ช่างปิ๊กจะพามาเดินระบบน้ำประปาเมื่อได้ของครบกันแล้วช่างปิ๊กบอกอย่ารอช้ารีบกันไปเดินระบบน้ำประปากันไป เมื่อมาถึงช่างปิ๊กได้นำของลงและหาอุปกรณ์ขุดชื่อว่าอีติ๊กหน้าตาคุ้นๆแต่ใช้สำหรับขุดร่องเพื่อใช้ฝังท่อประปาไม่รอช้าพวกเราก็ขุดขุดขุดแล้วก็ขุดเมื่อได้ร่องมาแล้วช่างปิ๊กไม่รอช้าเริ่มต่อเลยต่อต่อล้วงแล้วก็เขี่ยต่อยัดยัดแล้วก็ไปต่อต่อแล้วก็ยัดยัดแล้วก็ตัดแย่ยัด
แย่ๆนิ้วกลาง
ช่างปิ๊กบอกว่าถนัดใช้นิ้วกลางแล้วก็ยัด เฮ้ย ยัดอีก แล้วก็ต่อแล้วก็ยัด หลวงหลวงหลวงแล้วก็กะแล้วก็ตัดแล้วก็ยัด แย่เข้ามาทิ่มเข้ามาเฮ้ยแล้วก็กะตัด แย่แล้วก็ต่อ ยัด ตัดแล้วก็ต่อแน่มีคลึงเพิ่มแล้วก็เข้ามาวัดเพื่อได้สัดส่วนที่แน่นอนแล้วก็ตัด กะ แล้วก็ตัดแล้วก็เอามาต่อช่างปิ๊กกะอีกช่างปิ๊กบอกวันนี้ยังไงกูก็ต้องได้ขี้ เป็นยังไงฮะวัดยัดตัดต่อน้ำพุ่งอะไรทีเดียวเยี่ยมช่างปิ๊กจัดให้จ้า